สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ วันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันคริสต์มาสของเดือนธันวาคมนี้เป็นการยืนยันถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราผ่านการมอบพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาบังเกิดเพื่อเรา ทำให้ผู้เชื่อทุกคนได้รับความรอด พระนามของพระเยซูนั้นยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามนัก พระนามนี้นำมาซึ่งการอวยพรนำมาซึ่งพระพรที่จะมาถึงคนของพระองค์ตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน พระคำของพระเจ้าในวันนี้นะคะ อยู่ในกนานวิถีบทที่หกข้อที่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด เราขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เรามาเริ่มต้นด้วยพระคำของพระเจ้านะคะ กันดารวิถีบทที่หก ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด ซึ่งมีใจความว่าพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่อาโรนและบุตรทั้งหลายของอาโรนว่าท่านทั้งหลายจงอวยพรแก่คนอิสราเอลดังต่อไปนี้ คือว่าแก่เขาทั้งหลายว่าขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระเจ้าทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่านและทรงพระกรุณาท่าน ขอพระเจ้าทรงเงยพระพักตร์ของพระองค์เหนือท่านและประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน ดังนั้นแหละให้เขาประทับนามของเราเหนือคนอิสราเอล และเราจะได้อวยพรแก่เขาทั้งหลาย พระเจ้าสั่งให้ลูกหลานโปรหิต หรือว่าของอาโรนนะคะ อวยพรชนชาติอิสราเอลโดยใช้พระนามของพระเจ้า นั่นก็คือพระนามพระเยโฮวา ผู้รับใช้พระเจ้ามีหน้าที่ที่จะอธิษฐานอวยพรผู้เชื่อ คำอวยพรที่ออกมาจากผู้เชื่อ ไปถึงคนอื่นๆ เช่น ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังค่ะ ขอพระเจ้ารักษาชีวิตและปกป้องย่างเท้าเมื่อเรากลับมาถึงบ้าน หรือ ออกไปนอกบ้าน ตัวอย่างเพิ่มเติมที่พระเจ้าต้องการอวยพรลูกหลานอิสราเอลก็คือ ขอพระเจ้าอำนวยพรแก่ท่าน และพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระเจ้าทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่าน ตรงนี้นะคะ คือการที่เราได้เห็นพระสิริของพระเจ้า ได้ตระหนักถึงการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเรา ได้รับพระกรุณาคุณของพระเจ้า เมื่อเราได้เห็นเช่นนี้ หรือว่าพระเจ้าตอบสนองเช่นนี้นะคะ ผลที่จะตามมาก็คือเราจะได้รู้ว่าพระเจ้านั้นมีชีวิตจริง พระเจ้านั้นไม่ได้อยู่ไกลเลย อยู่ใกล้เราเพียงแค่นิดเดียว และพระองค์นั้นสัพพัญญู เราร้องหาพระเจ้า พระองค์ก็ทรงตอบ พระเจ้าปรารถนาให้เรามั่นใจในการทรงอยู่เคียงข้างของพระเจ้า ที่ส่งผลให้เรานั้นจะต้องยำเกรงพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่กรุณาหรือว่าเมตตาเรา อีกประโยคนึงนะคะ ขอพระเจ้าทรงเงยพระพักตร์ของพระองค์เหนือท่าน และประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน หมายถึงว่าการสอดส่อง สอดส่องดูแลเราอย่างระมัดระวัง อย่าง พิถีพิถัน ปกป้องชีวิตและก็ทรัพย์สินของเราจากศัตรู ที่จะมาทำลาย เพื่อให้เรานั้นปลอดภัยและมีสวัสดิภาพ พี่น้องคะไม่มีใครทำได้ ทำสิ่งเหล่านี้ได้นอกจากพระเจ้า ดังนั้นในช่วงท้ายจึงบอกว่าดังนั้นแหละ พระเจ้าจึงสั่งให้ปุโรหิตประทับชื่อของพระเจ้าเหนือคนอิสราเอล และพระเจ้าจะได้อวยพรแก่ชนชาติของพระองค์ การประทับชื่อตรงนี้นะคะ หมายถึงเมื่อปุโรหิตเป่าประกาศอวยพรอิสราเอล พระเจ้าก็จะอวยพรชนชาติอิสราเอลตามนั้นเลย เช่นเดียวกันเมื่อผู้รับใช้พระเจ้าออกพระนามของพระเจ้าอวยพรผู้เชื่อ พระเจ้าก็จะอวยพรพวกเขาเช่นกัน หลายๆครั้งนะคะ ผู้รับใช้จะฉวยโอกาส ที่จะอธิษฐานอวยพรพี่น้อง ไม่ใช่การบอกว่าเดี๋ยวจะอธิษฐานเผื่อนะนะคะแต่จะจะฉวยโอกาสโดยการอธิษฐานในเวลานั้นทันทีเลยนะคะ และเราเชื่อว่าคำอำนวยพระพรนั้นก็จะมาถึงชีวิตของพี่น้อง เพราะนั่นคือพระสัญญาของพระเจ้า ดังนั้นจุดประสงค์ของพระเจ้าก็คือที่จะให้พระนามของพระเจ้านั้นฝังลงในชีวิตของคนของพระองค์ ให้พวกเรานั้นตระหนักว่าการอวยพรในชีวิตของเรานั้นมาจากพระเจ้าเท่านั้น แน่นอนว่าผู้รับใช้เป็นเป็นผู้ที่หนึ่งนะ เป็นหนึ่งในคนที่พระเจ้าทรงใช้ในการอธิษฐานอวยพรก็จริง แต่ การอวยพรนั้นจะสำเร็จผล และผู้ที่ทำให้มันสำเร็จผลนั่นก็คือฤทธานุภาพของพระเจ้าองค์นี้ หรือว่าชื่อของพระเจ้าเท่านั้นนะคะ เราไม่สามารถที่จะอธิษฐานอวยพรใครด้วยชื่อ เทพหรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ แล้วมันจะเกิดผลทันทีทันใด เพราะว่าไม่มีใครให้หลักประกันในเรื่องนี้ แต่พระเจ้าของเรานะคะ พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกว่าพระองค์ประทานหลักประกันนี้ เราสามารถที่จะเชื่อใจพระเจ้าได้ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงในสมัยของโมเสส ในสมัยของอาโรน ในสมัยของโยชูวา นะคะ หรือแม้แต่ในสมัยของ กษัตริย์ดาวิด กษัตริย์โซโลมอน จนมาถึงสมัยของพระเยซูคริสต์สาวกของพระองค์ และก็มาถึงสมัยของเรา คำพูดอวยพรโดยออกพระนามของพระเจ้าจำเป็นจะต้องออกจากปากของเรา ต้องออกจากปากของเรา และปากของเราไม่ควรที่จะมีคำแช่งด่า แล้วก็คำอวยพรออกมาในทางเดียวกัน ดังนั้นคำอวยพรของเราที่ออกมาจากปากของเรานั้นควรที่จะ มีปริมาณ หรือว่า ควรที่จะมีแค่คำอวยพรเท่านั้นมากกว่าคำสาปแช่ง หากเราต้องการให้ลูกหลานเราจำเริญขึ้น โดยให้พวกเขานั้นได้รับพระพรจากพระเจ้า เราควรให้ปากของเราใช้ในการอวยพร พูดสิ่งที่ดีๆ อำนวยพระพรให้พวกเขาได้รู้จักพระเจ้า อำนวยพระพรให้พวกเขานั้นยำเกรงพระเจ้า เพื่อนะสิ่งที่เราพูดออกมานั้นจะเป็นช่องทางที่พระเจ้าจะสามารถอวยพรลูกหลานของเรา สามารถที่จะอวยพรผู้อื่นที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าได้ ดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือการพูดอวยพร และนี่คือสิ่งที่ง่ายมากสำหรับผู้เชื่อทุกคนที่เราเพียงแค่ต้องฝึกฝนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อธิษฐานอวยพร ด้วยโดยการออกพระนามพระเยซูคริสต์ และพระเจ้าเป็นผู้จะทำให้คำอวยพรนั้นเป็นจริง เพราะนั่นคือพระสัญญาของพระเจ้า ขอให้เราเชื่อแล้วก็ยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์นี้นะคะ เพราะว่าพระเจ้าปรารถนาที่จะเทพระพรอย่างมากล้นมาถึงลูกของพระองค์ มาถึงหลานของพระองค์ มาถึงลูกหลานของเรา เราควรให้คำอวยพรนั้นติดปากของเรา แทนคำว่าโชคดีนะ มีโชคมีลาภนะ ร่ำรวยเงินทองนะ เราควรที่จะกล่าวคำอวยพร นะคะขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ ขอพระเจ้าปกป้องนะคะ ขอให้พระเจ้าที่จะดูแลเอาใจใส่ พิทักษ์รักษาชีวิตนะคะ นะคะ และเพิ่มเติมนะ ตั้งแต่ข้อที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบเจ็ด เมื่อกี้ที่เรากล่าวมาแล้ว ดีกว่านะ อวยพรแบบนี้ดีกว่า โดยเฉพาะลูกหลานของเรานะคะ ขอให้เราที่จะเอาใจใส่พวกเขาเป็นพิเศษ อธิษฐานเผื่อพวกเขา ให้พวกเขาที่จะ ได้รู้จักพระเจ้า และให้พวกเขามั่นใจว่ามีเพียงพระเจ้าเท่านั้น ที่จะพิทักษ์รักษาชีวิตของพวกเขา ย่างเท้าของพวกเขาจะปลอดภัย เพราะว่ามีพระองค์ไปด้วย และพระพักตร์ของพระเจ้าจะทอแสงเหนือพวกเขา พวกเขาจะเป็นหัวไม่ใช่เป็นหาง พระเมตตากรุณาคุณจะไปถึงพวกเขา และพระเจ้าจะให้โอกาสพวกเขาในการกลับตัวกลับใจใหม่ก่อนที่พระเจ้าจะติสอนนะคะ ทุกอย่างนี้ที่เราได้กล่าวไป ควรที่จะมีในปากของเรานะคะ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเสริมกำลังพี่น้องเนาะ ให้เราที่จะเรียนรู้ที่จะใช้ปากของเราอวยพรมากกว่าคำแช่งด่าหรือว่าแช่งสาปนะคะ เราทั้งหลายอธิษฐานด้วยกัน สาธุการพระบิดาเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสัญญานี้ที่พระองค์ประทานให้กับเราผ่าน พระเยซูคริสต์เจ้าผ่านทางพระเจ้าพระบิดาผู้เป็นพระเจ้าที่มีชีวิต ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำให้เราตระหนักว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างเราเสมอดังนั้นขอให้เราที่จะยำเกรงพระเจ้าโดยการระมัดระวังคำพูดของเราที่จะต้องเป็นคำอวยพรมากกว่า คำที่ไม่ดีแล้วก็ฝาก พวกเราทุกๆคนในการติดตามพระเจ้าตั้งแต่สิ้นปีนี้ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตจนถึงปีหน้า ไปด้วย กัน เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกายอยู่และล้นด้วยพระเมตตาพระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกายอยู่และล้นด้วยพระเมตตาพระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 อา เมน พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกายอยู่และล้นด้วยพระเมตตาพระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 อาเมน